สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่องน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ พบเจอเป็นประจำนะ ความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงแมลงนะคะสำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามนะ ดูความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงแมลงนะคะ แนวทางการเลี้ยงแมลงได้ที่นี่เลย ดูคลิปก่อนใครที่นี่ที่ช่องน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ แล้วก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปที่แฟนเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่าน้านิดคนเลี้ยงแมงนะ หรือว่าไปที่ LINE แอดก็ได้นะคะนะน้านิดจะทิ้งทั้ง ลิงก์แฟนเพจ Facebook ไว้ให้ แล้วก็ลิงก์ LINE ไว้ให้นะคะ ใต้คลิปเนาะใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถไปช่องทางที่ตัวเองสะดวกนะคะ สอบถามพูดคุยในเรื่องของการเลี้ยงแมลงได้นะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนาะ สำหรับคนเก่าๆนะ น่าจะเริ่มเก่งกันแล้วนะคะนะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ กิจการเจริญก้าวหน้านะออเดอร์ปังๆค่ะร่ำรวยทุกคนเลยนะ ร้อนนี้นะคะอากาศแบบนี้เนาะ สิ่งที่น่าเป็นห่วงนะในการเลี้ยงแมลงเรานะคะก็คืออากาศร้อนๆนี่แหละค่ะ นะบางคนอาจจะเคยได้ยินมาว่า แมลงหน้าร้อนเลี้ยงง่ายโตไวเนอะนะแต่ที่เป็นปัญหานี่เลยค่ะตามภาพเลย สภาพของเมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมาเจอสภาพนี้ค่ะ น้ำแห้ง นะวันนี้ทำการใส่เปลือกมะพร้าวนะคะในการให้น้ำสำหรับจิ้งหรีดโตนะ วันนี้เป็นวันที่3นะคะซึ่งเป็นกำหนด เดิมนะที่น้านิดวางแผนไว้ว่าวันที่3นะคะจะทำการเอาถาดน้ำเก่าออกเปลี่ยนถาดใหม่ลงไปให้นะ ดูจากสภาพแล้วควรจะเปลี่ยนแล้วค่ะนะอย่างเมื่อวานนี้ดูได้อยู่วันนี้ดูไม่ได้แล้วค่ะนี่ต้องเปลี่ยนออกให้นะคะเพื่อที่เขาจะได้กินน้ำจากแหล่งน้ำที่สะอาดเนาะ ตัวนี้มันจะเกิดเชื้อโรคหมักหมมแล้วแหละนะคะ เราจะทำความสะอาดกันนะภาพเมื่อเช้าอาจจะดูเละเทะไปหน่อยนะ คะเราจะทำความสะอาดกันวันนี้ ครึ่งวันเลยค่ะน้านิด ดูแล จิ้งหรีดรุ่นโตเนี่ยนะมีทั้งหมด4บ่อนะคะ ใช้เวลาไปครึ่งวัน นึกถึงเพื่อนๆที่มีหลายๆบ่อนะ ดูแลทั่วถึงได้ยังไงสุดยอดค่ะเก่งๆมากๆนับถือนะ ลงอาหารไว้ให้กินก่อนนะอันดับแรกทำความสะอาดบ่อให้นะเก็บซากต้นกล้วยค่ะที่เริ่มแห้งละเก็บออกให้ แล้วก็ลงอาหารไว้ให้กินก่อนนะทยอยเปลี่ยนถาดน้ำทีละบ่อนะฮะ น้านิดวางไว้เนาะว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนถาดน้ำนะคะเมื่อวานน้านิดก็จะไม่เติมน้ำแล้วนะคะถาดน้ำจะไม่เติม เพื่ออะไรเพื่อให้ถาดน้ำแห้ง พอถาดน้ำแห้งเขาก็จะไม่กระจุกอยู่ในถาดเยอะเท่าที่ควรนะก็จะมีบ้าง มันก็จะเก็บออกง่ายหน่อยนะคะนี่คือ จะเรียกว่าเคล็ดลับก็ไม่ได้นะเป็นเทคนิคง่ายๆค่ะเทคนิคง่ายๆในการไล่แมลงออกจากถาดน้ำนั่นเองนะเราจะไม่เติมน้ำนะคะ ถึงไม่เติมมันก็จะมีน้ำจากขุยมะพร้าวจากตัวเปลือกมะพร้าวเนี่ยค่ะ ยังมีชุ่มๆอยู่ให้เขาได้กินน้ำได้นะคะหากว่าเราเติมน้ำใสนะ เขาก็จะอยู่ในถาดน้ำเยอะพอเวลาที่เราเก็บมันค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยนะคะแล้วก็ใช้เวลานานฉะนั้นวันสมมติพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนถาดน้ำออกวันนี้เราไม่ควรเติมน้ำในถาดนะคะนะเพราะขุยมะพร้าวเองเขาก็ดูดซับน้ำไว้ประมาณนึงแล้วล่ะ นะอย่างนั้นนี่เก็บออกมันก็ยังเปียกอยู่นะคะยังมีน้ำให้เขาได้ดูดซึมอยู่เนาะ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะใครจะนำไปใช้ก็ได้หรือใครที่ใช้อยู่แล้วก็โอเคไปนะคะ นี่เปลี่ยนให้ใหม่ นะ ก็จะดูน่ากินขึ้นมานิดนึงนะคะ น้ำก็ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ นะเพราะว่าขุยมะพร้าวเราแช่น้ำไว้ละ แช่น้ำเพื่อที่จะให้เปลือกนิ่มนะตัวขุยนิ่มด้วยนะคะเวลาจัดเรียงใส่จานก็จะจัดได้ง่ายหน่อยเนาะ แล้วก็เทน้ำใส่นิดนึงค่ะนะใส่พอประมาณ เพื่อที่จะให้เขาดูดน้ำจากขุยด้วยนะหากว่าใส่น้ำลงไปเยอะ เกรงว่าเขาจะกินน้ำเยอะเกินนะพอกินน้ำเยอะเกินเกรงว่าเขาจะน็อกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการคาดเดานะคะระวังไว้เป็นดีค่ะ นี่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่2นะลองไข่เมื่อรุ่นที่1มาลงรุ่นที่2นะคะอันนี้รู้สึกว่าเขาจะตัวเล็กลงนะคะเพื่อนๆนะ ฉะนั้นเดี๋ยวพอรุ่นนี้นะนี่จะประกาศซื้อ จะประกาศรับไข่เพื่อที่มาตัดชิดนะหลายๆท่านที่เป็นใหม่ๆมือใหม่เนาะ ถ้าได้ยินคำว่าตัดเลือดชิดนะคะอาจจะงงนะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปน้านิดได้นะคะน้านิดพูดคุยในเรื่องของการตัดเลือดชิดเป็นยังไงมีความสำคัญยังไงบ้าง แล้วก็ทำไมเราถึงต้องตัดนะคะเข้าไปดูในรายละเอียดไว้นะคะ เนี่ยมันตัวเล็กลง นะเนื่องจากว่าสายพันธุ์เดียวกัน นะเราต้องนำสายพันธุ์อื่นนะคะมาทำการผสมเข้าไปเพื่อให้เขาได้พันธุ์ที่แข็งแรงนะคะนะหลักง่ายๆเหมือนคนเรานะคะแต่งงานในสายญาติลูกเต้าเหล่าหลานก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะนะคะน้านิดมองว่าเนี่ยรุ่นที่2นะ หากว่าน้านิดไม่ตัดชิดรุ่นที่3น่ะตัวเล็กลงกว่านี้อีกค่ะแล้วก็จะอ่อนแอลงด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ ฟาร์มไหนที่มั่นใจว่า พันธุ์ไข่ปลอดโรคนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะทำการแลกเปลี่ยนกันก็ได้เนาะ นะถ้าไม่ยังไม่ถึงรอบตัดชิดก็เดี๋ยวน้านิดสั่งซื้อแต่ว่าถ้าเกิดชนรอบตัดชิดเดียวกันก็เดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ นะแต่ไม่ตัดไม่ไหวแล้วค่ะตัวเล็กลงอย่างนี้ นะปกติตัวใหญ่กว่านี้นะคะ แสดงว่าสายพันธุ์เขาเริ่มอ่อนแอลงนะปกติเราจะตัดเลือดชิดกันที่รุ่นที่3กับรุ่นที่4นะคะนี่คือรุ่นที่2แล้ว ที่ยังไม่ตัดชิดนะหากว่าลองไข่รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่3อันนี้ต้องหาพันธุ์ไข่อื่นมาตัดชิดออกนะฮะ เพื่อที่จะให้คงพันธุ์ที่แข็งแรงสมบูรณ์ไว้นะหากว่าไม่ตัดชิดก็อย่างที่บอกนะคะตัวจะเล็กลงอ่อนแอลงเลี้ยงยากขึ้นนะคะเพื่อนๆนี่ นะ ดูคร่าวๆละ เริ่มจะ ทยอยใส่เสื้อกั๊กนะฮะ นะ สำหรับคนใหม่ๆอาจจะงงเอ๊ะเสื้อกั๊กคืออะไรนะ เสื้อกั๊กจะเป็นช่วงสุดท้ายก่อนเขาจะตัวเต็มวัยนะคะเพื่อนๆ เราจะเรียกบอกว่าเขาเข้ากั๊กเพื่อที่จะไปปีกนะลักษณะจะเหมือนคนใส่เสื้อกั๊กนะคะ นี่อย่างนี้ เริ่มทยอยให้เห็นบ้างนะแต่ยังไม่ทั้งหมดเนาะ นะ ใส่เสื้อกั๊ก ตอนที่อายุ27วันนะ อายุ27วันเริ่มทยอยติดกั๊ก เราจะมารอดูว่าติดปีกตัวแรกจะอายุกี่วันนะคะนะ ดูจากคร่าวๆทางสายตานะถึงจะตัวเล็กลงนะแต่ว่าความแข็งแรงยังได้อยู่ ยังดูเขาแข็งแรง มี มันดูออกนะคะเพื่อนๆแมลงที่แข็งแรงและไม่แข็งแรงเนาะ แมลงที่ไม่แข็งแรงจะไม่ค่อยกินน้ำจะไม่ค่อยกินอาหารจะเงียบๆจะเดินแบบ เชื่อมๆไม่ค่อยกระปี้กระเป๋าอะ ไปไหนช้าๆน่ะเหมือนเราป่วยอะแล้วเราไม่อยากขยับตัวอย่างเงี้ยนะคะนะแต่ได้ดูแบบดีดาลันล้าดูไปคล่องแคล่วดูสมบูรณ์สดชื่นนะ เห็นแบบนี้ก็สบายใจขึ้นมานิดนึงนะคะนะ เขาอาจจะแข็งแรงปลอดโรคนะคะเราจะได้ไม่ต้องหาพันธุ์อื่น <laughs> มาสมดเลยนะ นะคะ เราแค่หา บางส่วนมาเพื่อตัดชิดนะเพื่อรักษาพันธุ์ที่แข็งแรงของเราไว้ต่อนะคะ นี่ได้น้ำสะอาดดูน่ากินขึ้นมาหน่อย นี่ใช้เวลาครึ่งวันเลยนะตั้งแต่เช้าเลยค่ะตื่นเช้าขึ้นมา เปลี่ยนถาดน้ำให้เขาไปด้วยทำงานบ้านไปด้วยนะคะเพราะว่าบ่อเลี้ยงอยู่ที่บ้านสะดวกหน่อย นะทำไปด้วยหุงข้าวไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยเปลี่ยนถาดไปด้วยนะคะดูแลง่ายหน่อยนะ ก็เสร็จประมาณเกือบบ่ายโมงนะคะแล้วก็มาทำการตัดต่อคลิปให้กับเพื่อนๆเนาะ <laughs> เป็นไงบริหารเวลาได้ดีเนอะนะคะ นี่ ช่วงนี้อากาศก็จะร้อนมากเลยนะ สิ่งที่ควรระวังก็คือบ่อเกิดแก๊สนะคะนะบ่อเกิดแก๊สสังเกตยังไงนะนิด บ่อเกิดแก๊สสังเกตว่าเขาจะกระโดดฮะกระโดดเกาะตามผ้ามุ้งเรา เกาะตามผนังบ่อนะ จะไม่อยู่ในบ่อ จะไม่อยู่ในแผงไข่ จะไม่อยู่ตามก้นบ่อ จะเกาะตามผนัง จะขึ้นมาด้านบน แล้วก็จะกระโดดหนีอย่างเงี้ยนะเกาะตามมุ้งเรา นั่นคือบ่อเกิดแก๊สนะ ให้เราทำการฉีดพ่นน้ำนะคะ ภายในบ่อเองเราก็ฉีดนะ ฉีดพ่นน้ำ หาว่าใครสะดวกที่จะฉีดตามผนังบ่อก็ได้นะคะนะต่อสายยางนี่แหละนะสวมหัวก๊อกฉีดตรงผนังบ่อด้านนอกนะคะ ก็จะช่วยลดอุณหภูมิได้เหมือนกันเนาะแต่น้านิดไม่สะดวกนะสิคะนะบ่อมันค่อนข้างเบียดกันเนาะแล้วก็พื้นถ้าฉีดไปนี่เละแน่เลยค่ะ พื้นเป็นพื้นดินนะ ไม่ใช่พื้นปูนนะ ดินก็เป็นดินเหนียวด้วยนะคะอันนี้ก็เลยใช้วิธีแบบฉีดให้เป็นละอองเป็นระยะระยะนะคะ3-4 รอบต่อวันฉีดให้ฉีดให้นะคะเพื่อลดอุณหภูมินะหากว่าเพื่อนๆท่านไหนสะดวกแบบไหนก็สามารถจัดได้เลยนะคะ หรือใครสะดวกติดพัดลมก็ทำเต็มที่เลยค่ะนะเพราะว่าตอนนี้ ตอนแรกเรานึกว่าฝนจะตกนะ แต่ดูแล้วน่าจะยาวอะค่ะน่าจะยาวน่าจะไม่ตก ปัญหาก็คือเขาจะเริ่มน็อกแล้วก็ทยอยนะทยอยตายไป เมื่อเช้าก็ทำการสำรวจก้นบ่อนะ ก็มีปะปายที่ตายไปบ้างนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคราบที่เขาแอบถอดคราบไว้แบบกองเต็มพื้นเลยค่ะเพื่อนๆพื้นข้างล่างเลยเนาะหากว่าบ่อไหนไม่เห็นคราบเลยนั่นคืออาหารไม่ถึงนะคะเพื่อนๆนะต้องใส่อาหารให้เยอะนะการที่เห็นคราบนั่นคือแมงแข็งแรงนะคะเขาไม่กินคราบตัวเองเขามีอาหารกินที่เพียงพอเนาะโอเคนะเดี๋ยวพูดเยอะนะนี่จะพูดเยอะนะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปนี้ความรู้ตรงนี้ก่อนนะทุกๆ3วันทำการเปลี่ยนน้ำของเรานะคะไปจนกระทั่งติดปีกเราค่อยเปลี่ยนวิธีให้น้ำใหม่เนาะโอเค เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ล่ำลากันตรงนี้ สวัสดีค่ะ